สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้จะพามาชมสวนกุหลาบที่บ้านนะคะ ก็ช่วงเดือน 11 ค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ จะเริ่มตัดแต่งกิ่งช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ จะเริ่มจากกุหลาบเลื้อยก่อนเลยนะคะ กุหลาบเลื้อยถึงจะตัด อันนี้ผักชีนะคะ ผักชี มีอยู่2ต้นแต่ใหญ่มาก ผักชี เดี๋ยวก่อนตัดแต่งกิ่งพามาชมอีกรอบนึงนะคะเนี่ย นะก่อนจะตัดแต่งใกล้ๆสิ้นเดือนนี้แหละค่ะ จะทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ กุหลาบ จะเริ่มกุหลาบเลื้อยเลย ใบก็ยังสวยอยู่ค่ะ บางต้นก็ใบร่วงหมดแล้วนะคะ บางต้นก็ใบร่วงหมดแล้ว ข้างล่างเขียวๆนี่ใบตั้งโอค่ะ บ้านเราบอกว่ากิโลหนึ่ง400-500แพงมาก ที่นี่ถูกนะคะ ซื้อปลูกไว้ต้นเดียวทั้งปีค่ะ เด็ดใส่ซุปใส่ยำได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ต้นนี้ก็ยังแตกเรื่อยๆนะคะ ที่ว่าซื้อมาใหม่ตอนมันลดราคาค่ะ เอามาเลี้ยงดูปูเสือเผื่อว่ามันจะรอด มันก็รอดจริงๆนะคะ ตอนนี้เป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ แต่ป้ายชื่อมันหายนะคะ ยังไม่มีชื่อยังไม่มี นามนะคะ สีก็ไม่รู้ค่ะว่าสีอะไร ต้นนี้ก็กิ่งกระโดงไม่มีนะคะปีนี้ ไม่มีกิ่งกระโดงแต่ว่ามันมีกิ่งใหญ่ๆกิ่งใหญ่ๆแบบว่ามันแตกมาช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้ค่ะเนี่ยกิ่งใหม่นะคะเนี่ยมันแตกมาปีนี้ แต่เราไม่เรียกกิ่งกระโดงหรอกค่ะถ้ากิ่งกระโดงมันจะต้องแตกตรงโคนต้นตรงนู้นนะคะถึงเรียกกิ่งกระโดงแต่กิ่งนี้ก็ใหญ่ค่ะเนี่ยใหญ่แข็งแรงเลยนะคะ กิ่งนี้จะเก็บไว้ค่ะออกดอกปีหน้า กิ่งนั้นก็เหมือนกันข้างในนี่ค่ะ ใหญ่ยาวเลยนะคะ เนี่ยยาวมา นี่ค่ะก็จะเก็บไว้นะคะ จะม้วนๆเข้ากับซุ้มนี่แหละค่ะเดี๋ยวถอดซุ้มออกใหม่ เด็ดใบออกให้หมดตัดกิ่งเล็กๆทิ้งให้หมดเราจะเหลือไว้แต่กิ่งใหญ่นะคะ มัดซุ้มใหม่เอาไซส์เดิมนี่แหละค่ะตรงนี้จะให้เป็นไซส์160ทุกอันนะคะ อยากได้กุหลาบกึ่งเลื้อยค่ะนี่ค่ะใบร่วงนะคะ ต้นนี้ไม่แตกเลยนะคะกิ่งกระโดงไม่มีนะคะ เงียบสนิทนะคะ อาบามดับบี้สีส้ม อันนี้จะทำการย้ายค่ะเพราะเป็นกุหลาบเลื้อยอันนี้สีเหลืองนะคะ กอลูโดบานิเป็นโรคก็ยังเป็นค่ะเป็นทั้งปีแล้วค่ะเนี่ย ใบเหลืองใบจุดใบดำเนี่ยค่ะเป็นทั้งปีฉีดยาก็ไม่หายนะคะจริงๆมันจะเป็นเยอะช่วงเดือน5เดือน6เนี่ย เป็นตลอดแล้วค่ะเจอแบบนี้ก็เด็ดทิ้งก็ได้ค่ะเด็ดทิ้งตัดทิ้งไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยใบเหลืองใบร่วงใบจุดดำๆเนี่ยค่ะ เนี่ย เด็ดทิ้งก็ไม่เป็นไร ก็เป็นเกือบทุกต้นละค่ะเป็นมากเป็นน้อยไม่เท่ากันนะคะ อย่าไปกังวลว่ามันจะตายไม่ตายหรอกค่ะแต่ถ้าต้นมันตายก็มีนะคะนั่นเป็นที่รากไม่แข็งแรงค่ะ นี่ค่ะกิ่งกระโดงใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย1กิ่ง2กิ่ง อันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะก็เลยจะย้าย นะคะกุหลาบเลื้อย ต้นนี้จะย้ายนะคะ อันนี้ก็ไม่ย้ายนะคะจับมัดไปครึ่งนึงแล้วค่ะมัดไปหน่อยๆแล้วนะคะนี่ มัดมาหน่อยๆละ นี่กิ่งที่ไม่แข็งแรงก็ตัดทิ้งไปเยอะเหมือนกัน ก็ยังเหลือไว้อยู่เพราะว่าใบมันยังมีประโยชน์อยู่ค่ะช่วงนี้ยังมีแดดอยู่ นะเริ่มเข้าหน้าหนาวก็จริงกิ่งสวยนะคะ เนี่ยกิ่งกระโดงกิ่งเนี้ยใหญ่มากเลย3 เมตรถึง4 เมตรได้ เนี่ยค่ะกิ่งเนี้ยค่ะเนี่ย กิ่งนี้นะคะเนี่ยกิ่งกระโดงปีนี้1กิ่ง แล้วก็ได้มา2กิ่งนะคะกิ่งกระโดงปีนี้ใหญ่งามเลยล่ะค่ะ นะดูจากโคนต้นเราก็รู้นะคะสีมันจะไม่เหมือนกันสีแดงๆเขียวๆนะกิ่งกระโดงของปีนี้2อัน เนี่ย โคนต้นนะคะ พวกนี้เขียวๆนี่ไม่ใช่หญ้านะคะเดี๋ยวมันจะเป็นดอกไม้ช่วงหน้าหนาวเกิดเองมันเป็นหัว เราปลูกไว้เดี๋ยวพอถึงเวลามันก็จะออกดอกมาให้นะคะ อันนี้ซื้อมาใหม่ค่ะ ซื้อมาใหม่เป็นกุหลาบเลื้อยนี่ค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยเนี่ยใบก็ยังสวยยังไม่ร่วงนะคะ ซื้อมาน่าจะเดือนที่แล้ว ไม่รู้เขียนวันเดือนปีไว้หรือเปล่าไม่ได้เขียนมั้งเนี่ย นี่ค่ะ ดอกนะคะกุหลาบเลื้อย นะเป็นสีชมพูตอนตุมๆเริ่มบานมา เป็นกุหลาบเลื้อยไม่มีป้ายวันเดือนปีเกิดที่เขียนไว้ด้วย วันเดือนปีที่ปลูกนะคะเดี๋ยวไปเช็คใน YouTube อีกทีแล้วมาเขียนป้ายไว้ค่ะ อันนี้เลสเอเดงกับโรสเอเดงนะคะ ต้นนี้นะคะ อันนี้ เอเดงโรสนะคะ ใบไม่มีค่ะ ใบไม่มีอันนี้ตัดแต่งกิ่งง่ายมากอันนี้กิ่งกระโดงของปีนี้นะคะใหญ่ๆยาวๆเนี่ย นี่น่าจะ4 เมตรได้ ยาวไปถึงโน่นละค่ะ อันนี้ปลูกใหม่นะคะต้นนี้เป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ แต่ความหอมนี่หอมมากนะคะ ตอนมามีดอกจริงติดมาด้วยหอมมากอันนี้ก็เลสเอเดงค่ะจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ปลูกไปก่อน ส่วนนี้ก็เป็นกุหลาบเลื้อยสีขาวดอกเล็กกับดอกใหญ่ผสมกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะตัดแต่งกิ่งต้นนี้นะคะก่อนเพื่อนเลย ตัดไม่ยากละค่ะตัดง่ายๆมากเนี่ย กิ่งเล็กๆพวกนี้ก็จะตัดทิ้งให้หมดเหลือกิ่งใหญ่แบบนี้เหลือไว้เล็กๆแบบนี้ตัดทิ้งหมดนะคะ ใบเริ่มไม่มีแล้ว ดู ขุดออกไปหลายต้นมากนะคะเนี่ยยังว่างนะคะว่างว่าง แถวนี้ปลูกพริกปลูกใบนางรักนี่กุหลาบไม่มีนะคะว่างหมดเลยนะคะตายหมดเลยแถวนี้ เดี๋ยวเดือนหน้าจะถอนพวกนี้ทิ้งนะคะ แล้วก็ขุดดินแล้วก็เอายาโรยก็จะเป็นที่ว่างค่ะปลูกได้อีกหลายต้นเลยค่ะ ใบนางรักแล้วก็มีพริกนะคะ โอ้สีเหลืองนี่สวยมากชอบมากเลยค่ะ นี่ ยูริออฟเดซี่นะคะ ชอบจริงๆเลยสีเหลืองจะทำให้สวนของเราดูสวยและสว่างขึ้นนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดซื้อต้นที่ว่า ลดราคาละมาแต่ดูมันยังเขียวอยู่นะคะ แต่ยังไม่มีอะไรแตกมา กุหลาบเลื้อยค่ะข้างล่างนี้ตัดแต่งกิ่งไปบ้างแล้วนะคะเห็นมันเกะกะกิ่งไม่แข็งแรงก็เลยตัดเล็กๆทิ้งไปนะคะแต่ด้านบนยังไม่ได้ตัดนะคะเนี่ยรอยตัด เนี่ยตัดทิ้งหมดเลยแถวนี้เล็กๆนะคะไม่แข็งแรง ตัด เนี่ยยังเหลือไว้อยู่ใบมันยังสวยอยู่ก็ยังเหลือไว้อยู่ค่ะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้หรือไม่ก็เดือนหน้านะคะช่วงตัดแต่งกิ่งช่วงหน้าหนาวก็เดือน 12 เดือน 1 เดือน 2 นะคะช่วง3เดือนนี้ตัดแต่งกิ่งได้เลยค่ะ ที่บ้านก็กุหลาบไม่เยอะเริ่มเดือนหน้าได้เลยเริ่มจากกุหลาบเลื้อยนะคะ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็มัดกิ่งกุหลาบให้เข้ากับซุ้มนะคะ ตัดหญ้าเพิ่งเสร็จค่ะเมื่อกี้ ทำสวนตัดหญ้าไอ้นั่น <laughs> ตากหมูแดดเดียวไว้นะคะ ตากหมูไว้ อันนี้สวยงามนะคะดอกน่ารัก สีชมพู แผ่กระจายมากเลยนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมเนี่ยค่ะที่ว่างตรงนี้ละค่ะจะเอาสีเหลืองมาลงนะคะขุดสีเหลืองตรงนู้นมาลงตรงนี้นะคะ ที่ว่างตรงนี้ ต้นใหญ่ต้นเนี้ยตัดแต่งกิ่งใช้เวลานานแน่ค่ะ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็เด็ดใบออกให้หมดนะคะใบก็จะไม่เหลือไว้หมดเลย ต้นนี้เหมือนจะไม่รอดนะคะเนี่ยขนาดขุดมาล้างรากแล้วปลูกดินใช้ดินใหม่หมดนะคะ นี่ ดูยอดดูกิ่งเหี่ยวๆนะคะเนี่ย เหี่ยวๆดูเหี่ยวๆแห้งๆอาการ50-50เลยนะคะบอกเลย เหี่ยวๆแห้งๆแบบเนี้ยอาการจะไม่รอดนะคะ ต้นนี้ ดอกก็ไม่ค่อยสวยนะคะแล้วก็ บานเช้าเย็นร่วงค่ะไม่แนะนำเลยต้นนี้เสียดายซื้อตั้ง 5,000 เยน ตั้ง 1,700 1,800 ต้นนี้สุดยอดของความงามนะคะดอก ต้นใหญ่แข็งแรง เมื่อวานได้มาการเร็ตมา4ต้นค่ะปลูกข้างล่างเนี่ยค่ะเป็นมาการเร็ตนะคะ4ต้น เนี่ยแล้วก็แถวนี้ ใบยังสวยยังงามอยู่ค่ะก็เลยปล่อยไปก่อนนะคะยังไม่ตัดแต่งกิ่งนะคะ ปล่อยไปก่อน ต้นนี้ก็ ใบแทบจะไม่มีทั้งปีแล้วค่ะเดี๋ยวใบแตกมาใหม่แล้วก็ร่วงแตกมาใหม่แล้วก็ร่วง อันนี้ตัดแต่งกิ่งได้เลยนะคะ วันนี้จริงๆก็ตัดได้แต่ว่ายังไม่ตัดนะคะ เนี่ยแทบจะไม่มีใบเลยร่วงนะคะ ร่วง ตัดแต่งกิ่งก็กิ่งเล็กๆพวกนี้คือตัดทิ้งหมดเลยล่ะค่ะเนี่ย กิ่งเล็กๆแถวนี้ตัดทิ้งหมดเลยนะคะอันนี้เป็นกุหลาบหินค่ะ กุหลาบหินอันนี้ไม่ใช่ดาวเรืองนะคะไม่ใช่ดาวเรือง ยูริออฟเดซี่ค่ะสีเหลืองอยู่ได้ทั้งปีนะคะแต่ว่าช่วงหน้าร้อนจะไม่ค่อยดอกนะคะ จะดอกช่วงหน้าหนาวอากาศดีๆนะคะนี่ ดอกเรื่อยๆสีเหลืองดอกนำโชคค่ะ อันนี้ก็ พันธุ์เดียวกันนะคะแต่ว่าดอกจะไม่เหมือนกัน ก็สวนที่บ้านวันนี้ก็ประมาณนี้ละค่ะ พาชมประมาณนี้นะคะ ต้นนี้สูงใหญ่นะคะเนี่ย น่าจะ3 เมตรกว่าเกือบ4 เมตรได้ เป็นกุหลาบทรงพุ่มธรรมดา ดอกสวยแล้วก็หอมนะคะ ดอกสวยหอม กิ่งกระโดงอะไรก็ไม่มีนะคะ อันนี้เป็นกิ่งใหม่นะคะ แตกมา1 อัน 2 อัน กิ่งใหม่ ประมาณนี้ค่ะ ช่วงเดือน 11 นะคะ 11 ต้นเดือนก็ว่าได้ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้เพิ่ง ตัดหญ้าไปก็เลยดูสวยค่ะ สวนที่บ้าน ไปแล้วค่ะ เรามาเจอกันใหม่ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง นางกวักค่ะ นางกวัก ต้นนางกวัก